พังไปเรียบร้อยครับสำหรับสถิติที่ไทยแพ้โดมินิกันมายาวนานเมื่อคืนไทยชนะไปสามต่อสองเซตครับเย้ เมื่อวานผมดีใจมากนะครับผมสมหวังอยู่สามสิ่งนะครับหนึ่งคือไทยชนะโดมินิกันทำให้อันดับโลกของไทยดีขึ้นนะครับสอง เกาหลีชนะโครเอเชียนะครับทำให้อันดับโลกของเกาหลีดีขึ้นแล้วก็เกาหลีมีโอกาสไปแข่งโอลิมปิกนะครับและสาม โปแลนด์แพ้ตุรกีนะครับทำให้อันดับของโปแลนด์นะครับใกล้เคียงกับไทยไทยมีโอกาสแซงนะครับ สวัสดีครับแฟนๆช่อง ultracomments ทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำ ผลการแข่งขันของวันที่หนึ่งและวันที่สองตุลาคมมาให้แฟนๆได้รับชมกันนะครับสำหรับวันที่หนึ่ง คู่ที่หนึ่งนะครับสหรัฐอเมริกากับเยอรมันก็ไม่ผิดหวังนะครับสหรัฐอเมริกาชนะไปสามต่อศูนย์เซตนะครับ มาคู่ที่สองนะครับเนเธอร์แลนด์กับเบลเยียม สาวเบลเยียมพลิกชนะเนเธอร์แลนด์ไปสามต่อหนึ่งเซตครับ คู่ต่อมานะครับบัลแกเรียชนะคาซัคสถานไปสามต่อศูนย์เซตเป็นไปตามคาดนะครับ และอีกคู่หนึ่งนะครับไทยกับ โดมินิกันนะครับไทยพลิกชนะไปสามต่อสองเซตนะครับถือว่าคู่นี้มันมากนะครับ เป็นการชนะที่ เรียกว่านะครับเหนือความคาดหมายด้วยนะครับ อีกคู่หนึ่งนะครับบราซิลกับจีน นะครับบราซิลชนะจีนไปนะครับทำให้จีน อันดับร่วงลงมาเลยนะครับเหมือนกับที่ไทยชนะโดมินิกันนะครับทำให้อันดับของโดมินิกันร่วงลงมาด้วยนะครับเป็นการชนะของทีมที่มีอันดับน้อยกว่าชนะทีมที่มีอันดับสูงกว่านะครับ อีกคู่นึงครับเยอรมนีกับแคนาดานะครับ คู่นี้ก็ถือว่า แคนาดาทำได้ดีนะครับสามารถชนะเยอรมนีไปทำให้เยอรมนีนะครับมีอันดับหล่นลงมาด้วยนะครับ แล้วก็คู่เคนยากับปัวโตริโกนะครับ คู่นี้ก็เป็นไปตามคาดนะครับปัวโตริโกชนะไปสามต่อหนึ่งนะครับอีกคู่หนึ่งเป็นโคลัมเบียกับเช็กเกียนะครับก็เป็นไปตามคาดนะครับเช็กเกียชนะไปสามต่อหนึ่ง ส่วนคู่ท้ายที่ผมดูเมื่อคืนคือเกาหลีกับโครเอเชียนะครับผมก็ เชียร์เกาหลีนะครับเพราะว่าเกาหลีเป็นทีมเพื่อนบ้านเราใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าเกิดเกาหลีเนี่ยชนะนัดนี้เกาหลีจะสถานการณ์ดีขึ้นมากเลยแต่ถ้าแพ้นะครับไม่อยากจะคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับก็เป็นไปตามที่ผมต้องการแล้วนะครับเกาหลีชนะไปสามต่อหนึ่งเซตนะครับทำให้เกาหลีระดับดีขึ้นนะครับไม่อยู่ที่โอยของกลุ่มไม่อยู่ที่โอยของทัวร์นาเมนต์แล้วนะครับแถมทำให้โครเอเชียเนี่ยร่วงหลุดนะครับจากโอลิมปิกไปนะครับสำหรับวันที่สองนะครับ สหรัฐอเมริกาเซอร์เบียคู่นี้ถือว่าพลิกเหมือนกันนะครับเซอร์เบียชนะสหรัฐไปสามต่อศูนย์เซตนะครับก็เป็นทีมที่อยู่ระดับต่ำกว่าชนะระดับสูงนะครับทำให้ได้คะแนนเยอะขึ้นนะครับสำหรับตารางคะแนนผลการแข่งขันนะครับกลุ่ม เอ นะครับอิตาลีเนเธอร์แลนด์เบลเยียมแข่งไปสี่นัดนะครับ แล้วก็ปัวโตริโกแข่งไปห้านัด แต่ผลสรุปออกมาแล้วนะครับว่าอิตาลีเนเธอร์แลนด์เบลเยียมปัวโตริโกสามารถเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมนะครับ กลุ่ม B นะครับอันดับหนึ่งตุรกีอันดับสอง โดมินิกันอันดับสามไทยสี่โปแลนด์นะครับสี่ทีมนี้ก็ตีตั๋วเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมเป็นที่เรียบร้อยนะครับเกาหลีใต้กับโครเอเชียตกรอบแต่เกาหลีใต้มีสามคะแนนนะครับไม่บ๊วยแล้วนะครับ คะแนนของกลุ่ม C นะครับมีเซอร์เบีย นะครับอเมริกาแคนาดาและเยอรมันที่เข้ารอบนะครับกลุ่ม C แข่งขันครบห้านัดเรียบร้อยนะครับมีเซอร์เบียที่ยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับกลุ่มต่อไปนะครับกลุ่ม D มีจีนบราซิลญี่ปุ่นอาร์เจนตินาที่เข้ารอบไปแล้วถึงแม้จะเหลือการแข่งขันอีกคู่หนึ่งระหว่างญี่ปุ่นกับอาร์เจนตินา ถ้าเกิดอาร์เจนตินาแพ้ก็มีห้าแต้มก็เข้ารอบเป็นที่สี่อยู่ดีนะครับ